ครับ สวัสดีครับ พบกับลุงแจ๊คชวนกินนะครับ วันนี้ลุงแจ๊คจะมาสอนวิธีเผากระทะใหม่ครับ ซึ่งกระทะใหม่เป็นกระทะเหล็กที่เราซื้อมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราซื้อมาแล้วเราจะ สามารถ ทำมาผัดอะไรได้เลยนะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำความสะอาดนะครับ หรือเขาเรียกว่าวิธีเผากระทะครับ นี่นะครับ พอเราซื้อมาใหม่ๆนะครับ เราลองมือลูบดูนะครับ เห็นไหมครับคราบสกปรก นะครับ มันติดเป็นขี้เหล็กอยู่ในกระทะครับ เห็นไหมครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมาตั้งไฟก่อนครับ เราจะจุดไฟแล้วก็กระทะตั้งนะครับ นี่จะตั้งไฟให้กระทะร้อนเลยนะครับ เราจะตั้งกระทะเขาให้เขาร้อนแบบร้อนมากเลยครับ ตั้งไว้ประมาณสัก10 นาทีครับ นี่ครับ เราก็จะวนกระทะไปทั่วๆนะครับ ให้มันร้อนๆครับ ให้มันร้อนๆเลยร้อนจัดมากเลย นี่ครับ มันจะได้ประมาณ10 นาทีครับ กระทะจะร้อนมาก โอเค พอร้อนเสร็จ เราก็จะมาเบาไฟปิดไฟครับ เราก็จะมาล้างกระทะ เราทิ้งเขาไว้เขาเย็นก่อนนะครับ ทิ้งเขาเย็นสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาล้างกระทะกันครับ เอาละครับ เราก็จะมาทำความสะอาดกระทะกันนะครับ เราจะมาล้างครับ เมื่อกี้เราก็ ตั้งไฟแล้วเราเย็นพอประมาณครับ ดูครับ กระทะยังร้อนอยู่เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาล้างเขานะครับ นี่ครับ เราจะใช้ก๊อตไว้เนี่ยนะครับ ใส่น้ำยาล้างจาน โอเค ขัดเขา นะครับ ต้องขัดให้ทั่วเลยนะครับ ขัดเบอร์16ด้วย <laughs> จริงๆแล้วถ้ามีฝอยเหล็กขัดก็ได้นะครับ ดูสิครับ ภาพความสกปรกมันก็จะเห็นออกมาครับ โอเค ด้านในเสร็จแล้วก็มาขัดด้านนอก ขัดข้างนอกข้างในให้ทั่วเลยครับ โอเค มาล้างออกรอบนึง แต่แล้วเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ เราก็จะเอาไปเผาไฟอีกทีหนึ่งครับ เผา2ครั้งนะครับ อันนี้คือการเผาไฟครั้งที่2ครับ เราจะเผาให้ร้อนแบบเดิมครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีเหมือนเดิมครับ หมุนไปทั่วให้กระทะมันร้อนๆให้ทั่วครับ เอาครับพอครบ10 นาทีแล้วก็ทิ้งกระทะไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งครับ เราก็จะมาล้างใหม่อีกหนึ่งรอบ โอเคครับขนาดทิ้งไว้สักพักยังร้อนขนาดนี้ ล้างโดยน้ำยาล้างจานอีกหนึ่งรอบครับ โอเค เราก็มาล้างออก เอาละครับ เราก็ได้กระทะที่สะอาดครับเห็นไหมครับ กระดาษทิชชู่นะ ปิดเลย ครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเสร็จ เราก็จะมาวิธีรักษาครับ
เหมือนไข่ทั่วไป
ใช้น้ำมันเราเนี่ยแหละครับเราลงไป
ผิวเปลือกไข่ มีหนามและดำสลับกัน อีกทั้งไข่เป็ดนี้ราคาถูกมาก
ทิ้งไว้ทั่วครับ
ฟองใหญ่ซื้อมา 30 ฟอง 120 บาทนะครับ พอเอาไปกระเทาะไข่ออกเอาไปทอดเป็นไข่ดาวปรากฏว่าเนื้อไข่ขาวและไข่แดงผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ ว่า ทางเจ้าของร้าน
นี่ครับเห็นไหมครับ กระทะสะอาดมากไม่มีขี้เหล็กแล้ว ดูสิครับขี้เหล็กไม่เหลือแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดอย่างนี้แหละครับ เสร็จแล้วก็นำกระทะไปผัดได้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ แจ็คลาไปก่อนครับสวัสดีครับ